สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับเห็นอาจารย์นั่งแบบนี้แน่นอนครับเป็นคลิปย่อครับถ้าอยากฟังตัวเต็มเข้าไปดูที่ Channel โหราพญายักษ์ได้เลยนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีมีนหรือพี่ปะเก๋าของอาจารย์ยักษ์นะครับดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในภพวินาศแล้วนะครับก็จะมีความเครียดมีความวิตกกังวลแล้วก็อยากจะย้ายที่อยู่อยากจะย้ายงานเข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างหนักทีเดียวเลยถามว่ามันจะเป็นอย่างนี้ถึงเมื่อไหร่นะครับแปดเมษายนครับเดี๋ยวดาวพฤหัสจะโคจรเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะดูอึนๆมึนๆไปก่อนแล้วก็ด้วยความที่ดาวใจนั้นมันโคจรอยู่ภพวินาศเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังนอนไม่หลับแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าในช่วงนี้ด้วยและนะครับด้วยความที่ดาวราหูนะครับมันเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศพอมาอยู่แบบนี้มันจะทำให้ท่านเนี่ยมองว่าสังคมรอบๆข้างสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของท่านตรงนี้นั้นมันไม่โอเคท่านก็จะมีความอยากจะขยับขยายย้ายถิ่นย้ายที่อยู่อะไรต่างๆในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับอาจารย์ขอพูดเรื่องงานไปด้วยเลยแล้วกันเนื่องจากดาวใจกับดาวการงานนั้นเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพฤหัสเนื่องจากดาวพฤหัสนั้นเสวยตรียางเสาและเทสาตรีฤกษ์อาจารย์ยังไม่สนับสนุนให้ย้ายงานลาออกจากงานหรือย้ายบ้านในช่วงนี้นะครับเกรงว่างานที่ไปนั้นจะเป็นงานที่ไม่ตรงปกเพราะว่านะครับมันเป็นตรียางเสาพอเราย้ายไปเรามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะพอไปแล้วงานที่เราหวังงานที่เราทำนั้นมันไม่ตรงปกนะครับจะย้ายกลับก็มีค่าใช้จ่ายหรือนะครับมีค่าใช้จ่ายในการไปมาแล้วหรือมีเซ็นสัญญามีคอนแทคมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ท่านเสียเปรียบเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศนะครับช่วงที่ดีที่สุดของคนลัคนาราศีมีนน่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาครับเพราะมกรานั้นดาวโคจรถอยหลังมากเลยทีเดียวนะครับทีนี้ มาดูการเงินครับประกอบกับการตัดสินใจบ้างดาวการเงินนั้นเป็นดาวอังคารตอนนี้ดาวมฤตยูนะครับถอยหลังอยู่ในเรือนอังคารคือราศีเมษครับทำให้นะครับการเงินของท่านนั้นได้แน่นอนครับแต่ได้ช้าไม่ทันใจมีอุปสรรคปัญหาหรือบางทีได้ของมาไม่ครบหรือได้มาแล้วมีตำหนิต้องมีการเคลมของกันหรือมีการเรียกร้องเงินประกันกันเกิดขึ้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่จะเป็นช่วงที่กระเป๋าฉีกสักหน่อยนึงนะครับเพราะดาวการเงินนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะแล้วก็เป็นประด้วยบอกบอกเลยว่าไม่ควรลงทุนนะครับซื้อหวยก็ไม่ถูกแน่นอนครับการันตีได้ แต่พอเลยวันที่สี่ธันวาคมไปแล้วนะครับดาวอังคารนั้นจะโคจรเป็นเกษตรและอยู่ในภพสุภะแสดงว่าท่านมีเกณฑ์จะได้รับโบนัสได้รับเงินเลื่อนตำแหน่งหรือนะครับธุรกิจของท่านมันเริ่มปันผลนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดีแล้วก็ตั้งตัวได้แถมนะครับดาวอังคารนั้นเวลาอยู่ที่ไหนจะอยู่ไปถึงสี่สิบห้าวันแสดงว่าการเงินของคนลัคนาราศีมีนนั้นก็จะดีไปอีกสี่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าอยากจะลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับน่าจะเป็นช่วงหลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับช่วงนั้นดาวอังคารครับเสวยราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีมากนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับด้วยมฤตยูที่ถอยหลังนะครับอย่าท้อครับมีอุปสรรคนิดหน่อยครับแต่ว่าถ้าทำจบทำสำเร็จอาจารย์มองว่ารายได้ที่เข้ามาจะเป็นอะไรที่ใหญ่โตบิ๊กเบ้งพอสมควรเลยครับผมทีนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับเนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวสุขภาพในช่วงแรกดาวศุกร์นั้นได้มหาจักรแล้วก็อยู่ในภพการงานด้วยต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องความร้อนแล้วก็อุบัติเหตุในที่ทำงานครับหลังจากนั้นวันที่สามธันวาคมดาวศุกร์โคจรเข้าไปทับกับดาวเสาร์อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกผู้หญิงก็ระวังช็อกโกแลตซีสต์ผู้ชายก็ระวังติ่งเนื้ออะไรลักษณะนั้นแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ใน ราศีมังกรก็อาจต้องระวังเรื่องเส้นเอ็นขาเข่าหรือว่านอนตกหมอนอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ไม่ควรเดินทางไกลในช่วงหลังจากวันที่สิบเอ็ดไปแล้วนะครับเพราะดาวศุกร์นั้นจะเสวยโจโลเลิกแล้วก็ตรียังเสาไปเที่ยวอาจจะโดนนะครับลอบทำร้ายทุบกระจกหรือไปแล้วนะครับไม่สนุกอะไรเงี้ยถ้าแนะนำอยากไปเที่ยวให้รางวัลกับชีวิตไปในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดไม่เกินนี้จะดีกว่าครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่ดาวพุธกับดาวราหูนั้นโคจรเล็งกันเป็นคู่ศัตรูใหญ่ก็จริงแต่ดาวราหูนั้นเป็นดาววินาศแสดงว่าท่านจะเจอคนต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศคนที่เข้ามานั้นจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ใช้เงินเก่งกว่านะครับแล้วก็นะครับมี dark side หรือมีความลับค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากนั้นพอวันที่สี่ดาวพุธนะครับโคจรย้ายราศีท่านจะเจอคนถูกใจที่ทำงานแต่เป็นอะไรที่อาจารย์ยังไม่แนะนำเนื่องจากนะครับในช่วงวันที่สี่จนถึงวันที่สิบสามนั้นดาวเสวยฤกษ์ไม่ดีคบกันแล้วมีแต่ว่าจะเอาเปรียบท่านช่วงที่ดีที่สุดคือวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ดาวพุธเสวยมหัทโนฤกษ์แล้วก็คนที่เข้ามาจะมีฐานะด้านการเงินดีกว่าในช่วงนะครับหลังวันที่ก่อนวันที่ สิบสี่ อย่างแน่นอนแนะนำเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีมีนครับ ยังไงฝากกดไลค์และคอมเมนต์อะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยักษ์และทีมงานด้วยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ